พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 25 ธันวาคม ปี 2563 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างได้เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมอ่าวไทยตอนล่างแล้ว คาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้าปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในบริเวณดังกล่าว โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาและพื้นที่ลุ่มต่างๆให้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรง โดยจะมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2563 สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ขณะนี้มีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและยังมีน้ำค้างแข็งในบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วย พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10 องศาถึง 16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 26 องศาถึง 33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งในบางแห่ง โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 2 องศาถึง 10 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส และจะมีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาถึง 18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศาถึง 32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 6 องศาถึง 14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส และจะมีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่ง บริเวณทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศาถึง 20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศาถึง 32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส และจะมีฝน10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศาถึง 32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 27 องศาถึง 29 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ และตรัง โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศาถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส และจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศาถึง 31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ 25 ธันวาคม ปี 2563 เวลา 5 นาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ